F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met in Focus.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met in Focus.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met in Focus.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met in Focus.
Met one oh seven F M. For life and music.
Met in Focus.
เมสเตอร์คะสำหรับวันนี้แล้วค่ะ MET in Focus ของเรานะคะ เราจะมาพูดคุยนะคะกับนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์นั่นเองนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาเป็นกูรูด้านผิวหนังที่เขารู้ลึกรู้จริงด้วยนะคะ ในทุกมิติของผิวหนังแล้วก็ความงามค่ะ วันนี้เนาะหัวข้อนะคะ ใหม่มากๆเลยจริงๆ แล้วก็เคยยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยด้วยนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ทำเนี่ยมัน Amazing มากนะคะ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเราไปผ่าตัดดึงหน้า โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเมสเตอร์ คือมัน Amazing จริงๆนะคะ เทคโนโลยีจะเป็นเทคโนโลยีการยกกระชับแห่งปี สองพันยี่สิบห้า เทคโนโลยีนี้คือ Blue Endo Lifting นั่นเองจะเป็นยังไงวันนี้มาพูดคุยกับคุณหมอกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณคาร่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้ topic ก็จึ้งเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคาร่าเองก็ยังไม่เคยได้ยินเลยกับ Blue Endo Lifting เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะงงว่ามันคืออะไรเหมือนกัน
ใช่
ตามหัวข้อเลย Blue Endo Lifting เป็นเทคโนโลยียกกระชับแห่งปี สองพันยี่สิบห้า มันคืออะไรคะคุณหมอ
มันคือเป็นการใช้เครื่องเลเซอร์ครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราพูดถึงว่าเวลาเราพูดถึงเวลาเราไปทำเลเซอร์เนี่ย เขาจะพูดถึงว่าอ่ะก็คือที่เราเข้าใจก็คือทำจากข้างนอกถูกไหมครับเวลาเรายิงยิงเข้าไป แต่ตัวนี้หลักการก็คือว่ามันเจาะรูนิดนึง แล้วก็สอดตัวเล็กๆ คือเป็นตัวลวดเข้าไป แล้วก็ปล่อยพลังงานเลเซอร์ออกตรงปลายปลายลวดฮะ แล้วก็กระตุ้นจากข้างในเลย เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนจากด้านในใต้ผิวหนังเราเลย ดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพก็มากกว่าที่ทำจากภายนอกลงไป อันนี้คือหลักการของตัว Blue Endo Lifting Laser นะครับ
อ่าเมสเซอร์คนไหนที่ฟังอยู่ตอนนี้ผ่านทาง
คงทน
on air นะคาร่าอยากให้ลองเข้ามาดูใน part ของออนไลน์นิดหนึ่งจะได้เห็นภาพเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าแบบเออมันคืออะไรกันแน่ เพราะตอนนี้เรามีการสาธิตวิดีโอให้ดูอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ ตอนทำก็คือทำแบบนี้เลยฮะ ก็คือจะสอดเข้าไปเจาะรูเล็กๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็สอดลวดลวดเล็กๆครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นท่อใหญ่ๆนะครับ เป็นลวดเล็ก แล้วก็ตรงปลายจะเห็นว่าที่มันเป็นสีแดงๆนะเป็นสีของตัว
อ่าค่ะ
aiming beam คือให้เราเห็นว่าตัวปลายลวดอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ปล่อยพลังงานเข้าไปตรงใต้ผิวหนังตรงบริเวณนั้น
อ่า
ดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ก็คือว่ามันไปกระตุ้นคอลลาเจนที่อยู่ด้านใน เราไม่ได้ผ่านจากด้านนอกลงไป ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือทำให้เกิดการยกกระชับนะทำให้หน้า lifting ก็แล้วแต่ว่าคนไข้สะดวกทำบริเวณไหน เช่น อยากจะทำตรงส่วนเหนียง
ค่ะ
อย่างบางคนที่มีเหนียงคล้อย คือผิวที่มันมี sag มีความคล้อยลงอ่ะ
ค่ะ
ก็กระชับทำให้เหนียงมันกระชับขึ้น หรือช่วงแก้มด้านล่างก็กระชับยก อย่างบางคนห้อยตกลงมาแล้วเป็นกระเปาะแก้มอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เกิดเป็นร่องน้ำหมาก
ค่ะ
ก็คือทำให้ตัวนี้ยกขึ้น ตรงร่องตรงนี้ก็จะดีขึ้น หรือกระเปาะแก้มก็จะดีขึ้น หรือว่าช่วงนี้ เก็บตรงช่วงนี้คือเพราะคนที่ตกลงมาก็ทำให้เกิดเป็นร่องแก้มแล้วเนื้อตรงนี้ก็ห้อยลง ก็กระชับด้าน ด้านช่วงบนของแก้ม
อ๋อ
หรือรวมทั้งตรงบริเวณที่เป็นถุงใต้ตา ก็สามารถจะมาที่บริเวณถุงใต้ตาให้ถุงใต้ตาเล็กลง เพราะจะทำให้ผิวดูกระชับขึ้น อันนี้คือตัวหลักการของตัว Blue Endo Lifting Laser แต่จริงๆมันมีสองฟังก์ชันนะครับ มีอีกฟังก์ชันก็คือเป็นฟังก์ชันเอาไขมันออกด้วย
ค่ะ อ๋อ
ก็คือทำไม่เหมือนกัน เอ่อ ทำคล้ายๆกัน แต่ว่า
ค่ะ
setting ไม่เหมือนกัน ตอน setting ของการตั้งค่าต่างๆไม่เหมือนกัน ก็คือถ้าเป็นแบบเอาไขมันออก คือเราจะเป็นการไป melt คือไปละลายตัวไขมันที่มันส่วนเกิน แล้วเราทำให้ไขมันมันออกไป อย่างบางคนที่หน้าดูกลมจากไขมันเยอะๆ อย่างเงี้ยครับ ก็จะน้อยลง หรือว่าเหนียงที่ไม่ใช่แค่ห้อยหย่อน แต่เป็น เป็นไขมันกระเปาะไขมัน ก็ทำให้ไขมันมันแฟบลงไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อย่าง เอ่อ คนไข้ที่ทำอยู่ตอนเนี้ยค่ะคุณหมอ คาร่าเห็นว่าปากเขาก็ขยับ
ครับ
คืออันนี้ก็คือแปลว่าเขาก็ตื่นอยู่ แต่ก็แค่ฉีดยาชาหรือว่าไงคะคุณหมอ
อ๋อไม่ได้ แค่ฉีดยาชาครับ ใช่
อ๋อเหรอแค่ฉีดยาชาแล้วเราก็
เป็นการฉีดยาชาไม่ได้ ไม่ได้สลบครับ
อ๋อ โอเค ไม่ต้อง ไม่ต้องสลบ ไม่ต้องอะไรด้วยแค่ฉีดยาชา
Sedate ไม่ต้อง sedate ครับ
อ๋อ แล้วอย่างบริเวณเหนียงเนี่ยค่ะคุณหมอ ถ้าเราจะสมมติกระชับด้วยและสลายแฟตด้วยเนี่ย คือคุณหมอ คุณหมอคือเจาะรูเดียวไหมคะ
เจาะรูเดียวครับ
อ๋อ
เจาะรูเดียวกัน เดียว เดียวกันเลยครับ เพียงแต่ถ้าเกิด เอ่อ ลดไขมันอาจจะ อาจจะตัว ตัวสอดเข้าไปอาจจะใหญ่ขึ้นหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
แปลว่าอย่างนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องผ่าตัด แล้วการที่เจาะแล้วเรา เรา เราสอดไอ้ ไอ้เส้นนี้เข้าไปเนี่ย ความเจ็บตัวมันเป็นไงคะคุณหมออยากรู้
เจ็บตอนฉีดยาชาครับ แต่ตอนทำไม่เจ็บเลยครับ
แล้วหลังจากทำอะค่ะคุณหมอ
หลังจากทำอาจจะมีระบม เพราะว่าแน่นอน เพราะว่ามันเหมือนเราทำหัตถการอื่น ๆ อะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีความระบม อาจจะมีบวม อาจจะมีช้ำได้บ้างนิดหน่อย อันนี้คือหลังทำครับ
อ่า โอ
อาจจะระบมบวมอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า นะคะ คุณหมอคะ แล้วอย่างนี้เนี่ย เวลาที่คนไข้เข้าไปเนี่ย คุณ เอ่อ คุณหมอต้องประเมินตามใบหน้าของทุกคนปะคะ หรือว่ามีการดีไซน์หรือยังไงไหมคะ
ต้องประเมินครับ เพราะว่าหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เราต้องประเมินและออกแบบใบหน้าให้ ให้มี เพราะว่าแต่วิธีการทำ ตำแหน่ง หรือจุดที่จะเน้น อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีความแตกต่างครับ
คุณหมอคะดูจากรูปเนี่ย
เพราะหน้าแต่
เอ่อ นอกจากมันยกกระชับแล้ว คาร่ามีความรู้สึกว่าบริเวณ แอเรีย ผิวที่มันบุ๋มเนี่ย มันเหมือนฟูขึ้นมาด้วย อันนี้เป็นผลพลอยได้ใช่ไหมคะคุณหมอ หรือว่ายังไงเอ่ย ทำไมมันผิวมันดูเดียน
ใช่คือมันเป็นการสร้างคอลลาเจนอะครับ พอเป็นการสร้างคอลลาเจนมันก็ทำให้ มันก็ตอบโจทย์ทั้งหมดเลย คือตรงจุดที่มันห้อยมันโดนยก อย่างเงี้ยครับ หรือว่าผิว คุณภาพผิวก็ดีขึ้นด้วย เพราะผิวมีคอลลาเจนเยอะขึ้น ผิว ผิวมันจะ tight มันจะแน่นขึ้นน่ะ แล้วเดิมผิวมันหลวม
อ๋อ
ๆ หย่อน ๆ มันก็จะดูแน่นขึ้น อย่างเงี้ยครับ พอมันแน่นมันลิฟต์ไอ้ตรงที่มันเป็นบุ๋มที่เกิดจากความหย่อนหรือความเป็นร่องมันก็โดนโดนกระชับยก
ค่ะ
ไอ้ตรงร่องบุ๋มก็จะดูดีขึ้นด้วยครับ
อ่า ดังนั้นแล้วเนี่ย เวลา เวลา เอ่อ เวลาให้คุณหมอมาปรึกษาเนี่ย คือเราสามารถส่งแบบรูปหรือว่าคุณหมอจะต้องเข้ามา อาจจะต้องมีการจับดูว่าเป็นเนื้อเหลวหรือเนื้ออะไรอย่างงี้ไหมคะคุณหมอ
ก็ถ้าได้ตรวจด้วยตัวเองก็ดีที่สุด แต่หมายความว่าถ้าส่งรูปมาในเบื้องต้นก็สามารถจะประเมินได้คร่าวๆครับ
อ่าโอเคอุ้ยผิวสวย
ส่วนใหญ่ก็คือที่ที่ ผิวจะดีขึ้น
อันนี้ก็คือ
ก็อย่างที่บอกคือเราก็จะแบ่งเป็นช่วงกลาง
ค่ะ
เอ่อ คือเรียกว่าอะไร แก้มช่วงบน
ค่ะ
แก้มช่วงล่าง แล้วก็บริเวณเหนียง
ค่ะ
แล้วก็บางคนอาจจะทำขึ้นมาตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดต้องการแบบทำให้หางตามันดูเปิดยกขึ้นที่หนังตาตกอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถจะเปิดตรงนั้นให้ ให้ดีขึ้นได้ ก็ตรงบริเวณแถวขมับ อันนี้ก็ขึ้นแต่ว่า หรือบางคนชอบอยากต้องคุยกัน ถ้าแค่แบบต้องการทำทั้งหมดเลย ก็ ก็เป็นแบบทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนแหละอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันก็ต้องมีการวิเคราะห์กันก่อนนะคะว่าแบบเออแต่ละเคสมันเป็นยังไงเพราะทุกคนก็คือไม่เหมือนกันจริงๆเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆหลักการมันมันคือยังไงอะคะคุณหมอมันมันเหมือนเป็นอารมณ์ร้อยไหมแบบมะคะหรือว่ามันจริงๆหลักการมันเป็นไงคุณหมอ
เอ่อ หลักการอย่างที่บอกครับ มันเป็นปล่อยพลังงานเลเซอร์ตรงปลายลวด ให้มันไปกระตุ้นคอลลาเจน
ค่ะ
แต่มันไม่ได้เป็นไหมนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นไหม ไอ้ตัวลวดตัวนั้นเราไม่ได้ทิ้งไว้ที่ร่างกายเรานะครับ ลวดนั้นก็คือเป็น เป็นโลหะที่เป็นตัวนำ นำพาตัวเลเซอร์เท่านั้นเอง แล้วก็จะปล่อยตรงแค่ตรงส่วนปลาย
ค่ะ
พอไปปุ๊บ แล้วก็ทำจนได้ ได้ถึงบริเวณ หรือว่าทั่วทั้งที่เราต้องการได้พลังงาน accumulate ถึงที่เราต้องการแล้วอะ
ค่ะ
แล้วก็หยุดในบริเวณนั้น
ค่ะ
แล้วก็ไปต่อบริเวณอื่น จนกระทั่งทำ ทำทั่วหน้าประมาณอย่างนี้ครับ
อาแล้วอย่างตัวเนี้ยค่ะคุณหมอด้วยความที่มันแบบมันใหม่มากจริงๆเลยอะมันมันให้ feel นะคะ feel อารมณ์ Ulthera ไหมคุณหมอ
มันแรงกว่า คำว่าฟีลหมายความ
อ๋อเพราะมันเข้าไป
แต่ตอนทำไม่รู้สึก แต่ว่า แต่หลังทำ
ค่ะ
result ต้องดีกว่าอยู่แล้วครับ
อา
Re result ผลลัพธ์ที่ได้ดีกว่าพวกเครื่องใด ๆ ทั้งหมดเลยอยู่แล้วครับ
ค่ะโอเคโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องดมยาสลบด้วยก็คือแค่ยาชาฉีดยาชา
ใช่ครับ
แปะอยู่ไหมคะคุณหมอถ้าแปะ
แต่ แปะไม่อยู่
แปะไม่อยู่ต้องฉีดเลยเนาะนะคะ
ต้องฉีด
คุณหมอคะ
แต่จะมี optional สามารถใช้ตัวแก๊ส แก๊สที่เป็น ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ คือมันจะมีแก๊สที่ให้คนไข้สูดไปด้วย เพื่อให้คนไข้สบายขึ้น รู้สึกว่า
ผ่อนคลายค่ะใช่ไหม
เออผ่อนคลายและเจ็บน้อยลงได้ ระหว่างฉีดชา คือมันเจ็บตอนฉีดยาชา แต่ตอน ตอนทำไม่เจ็บ
คุณหมอคะมีคำถามมาถามว่าหลังทำมีหลังเอ่อกี่วันถึงจะหายบวมคะคุณหมอ
ก็ประมาณ คือบางคนมันมีบางเคสที่ไม่บวมเลยก็มีนะครับ
อ๋อเหรอ
หรือบวมแค่ วันสอง วันมี แต่ว่ามันมีก็ vary แล้วแต่เคส ส่วนใหญ่ก็ประมาณ เราจะบอกว่าคนไข้คร่าว ๆ ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ถึง สอง อาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ก็อยู่แล้วใช่ไหมคะคุณหมอคะมีคำถามจากทางเอ่อ
ใช่
Medsters นะคะบอกว่ามันต่างจากเครื่องกระชับอื่นๆยังไงเครื่องยกกระชับ
ก็อย่างที่บอกตอนต้น คือเครื่องพวกนี้มันเข้าจากข้างนอก
ค่ะ
มันจะลงไปถึงข้างในอะ มันพลังงานมันก็จะน้อย แต่ตัวเนี้ยมันไปสร้างจากด้านในเลยอะ
ค่ะ
Result ก็จะดีกว่า เห็นผลชัดกว่า
ค่ะ
แต่มันก็จะ invasive กว่า เพราะว่ามันจะต้องมีเจาะ แต่มันเป็นแบบ minimal invasive อะ เพราะเป็นรูเล็ก ๆ แล้วก็มีลวดเล็ก ๆ ที่สอดเข้าไปเพื่อปล่อยพลังงานตัวตัวเนี้ยเพื่อไปกระชับสร้างคอลลาเจนให้กระชับผิวครับ
ค่ะ แล้วเวลาเราทำปุ๊บเนี่ยคือเราเห็นผลเลยหรือว่าเราต้องรอระยะเวลาหนึ่งถึงก็จะเห็นผลคะคุณหมอ
จริง ๆ มันเห็นผลเลยระดับหนึ่ง แต่เนื่องจากอย่างที่บอกครับ หลังจากทำเสร็จสักพักมันจะมีอาการแบบ เพราะว่าเวลามันไปกระตุ้นคอลลาเจนพวกนี้จากข้างในเนี่ย เราก็ต้องมีกระบวนการอักเสบเกิดขึ้น
ค่ะ
พอ พอ กระบวนการอักเสบเกิดขึ้น เราก็จะมีอาการอาจจะมีบวมได้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะเห็นชัด ๆ ก็คือต้องรอ รอคอลลาเจนที่มันสร้างด้วย ก็คือโดยทั่วไปเราจะบอกว่าคอลลาเจนในการกระตุ้นคอลลาเจน หนึ่ง ครั้งไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็แล้วแต่ คอลลาเจนจะสร้างขึ้นใช้เวลาประมาณ หนึ่ง หนึ่ง เดือนครับ
ประมาณหนึ่งเดือนเราก็จะเห็นผลแล้วเราผลลัพธ์ที่แบบว่าแบบ พีคสุดเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเดือนหรือว่าหลังจากนั้นอีกนิดหนึ่งคะคุณหมอ
ก็จะ หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยครับ ช่วงหนึ่งถึงสาม
อ๋อหนึ่งถึงสามเดือนเหมือนกัน
ครับ
ค่ะคุณหมอคะมีคำถามมาอีกว่าอันนี้ทำแล้วจะต้องไปฉีด สารกระตุ้นคอลลาเจนอีกไหมคะ
แล้วแต่เลยครับ หมายถึงว่า ถ้าเกิดเราทำแล้ว แล้วเราอยากจะดีกว่านี้อีก
ค่ะ
อยากจะใช้วิธีอื่นผ ช่วยในการ combine ให้มันประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น คนไข้สามารถฉีดพวกกลุ่มกระตุ้นคอลลาเจนได้ ไม่ได้เป็นข้อห้ามครับ ฉีดได้ ก็ยิ่งไป add on effect ของเขา ของ ของตัวการกระสร้างคอลลาเจนน่ะครับ
อ่าแล้วอย่างนี้เนี่ยวิธี maintain เนี่ยเราควรเราควรจะทำทุกทุกกี่เดือนหรือปีคะคุณหมอ
ปกติ ปกติแนะนำว่า สมมุติว่า เอ่อ พวก ที่จริงกลุ่มพวกสร้างคอลลาเจนทั้งหมดเลยอะ ปกติเราจะประเมินกันเป็น yearly อะครับ ก็คือประมาณปีหนึ่ง แต่ทีนี้แล้วแต่คนไข้สะดวก คือปกติการทำตรงเนี้ยอาจจะอยู่ result อยู่ได้นานประมาณปีถึง สอง ปี
อ่า
คนไข้อาจจะสะดวกทำปีหนึ่งก็ได้ จะสะดวกทำลองดู อ่า ยังรู้สึกว่าพอใจอยู่ก็ดู สอง สอง ปีก็ได้ เงี้ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ
สอง
การตอบสนองความพอใจของคนไข้ด้วยครับ
หมายหมายถึงว่ายังไงนะคะคุณหมอหมายถึงว่าคือปีเราเลือกได้เหรอคะว่าแบบจะ maintain หนึ่งปีหรือว่าสองปี
ใช่ ๆ นี่อยู่ที่ มันไม่ได้เป็นเหมือนกับข้อบังคับว่า ถ้าไม่ทำปีหนึ่งจะมีข้อเสียอะไร ไม่ใช่อย่างนั้น แต่หมายความว่า
ค่ะ
คือคนไข้สามารถจะทำ สมมุติว่า หรือทำครั้งเดียวไม่ทำอีกก็ ก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไร หมายความว่า ถ้าเกิดว่าคนไข้แบบ แน่นอนคอลลาเจนเราสูญเสียทุก ๆ วันอย่างที่เราทราบอยู่
ค่ะ
คอลลาเจนเรา loss หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปี ดังนั้นพอผ่านไป เอ่อ ปี สอง ปี คอลลาเจนอาจจะเริ่ม drop ๆ ลงบ้าง อันนี้เรารู้สึกว่า อุ๊ย อยากกลับมาดีเหมือนสมัยทำ ทำใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วก็มาทำใหม่ได้ อย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคก็ก็จะต้องมีการ maintain ตามตามความสบายใจของเราถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ หรือถ้าทำแล้วเราพอใจ เรารู้สึกว่า เออ สอง ปียังดูดีอยู่ แล้วก็อยากจะใช้วิธีอื่นแบบช่วยเป็นการ maintain ด้วยวิธีอื่น อันนี้ก็ได้ เช่น อาจจะทำไปครึ่งปี ปีหนึ่ง แล้วก็อาจจะ maintain ด้วยเครื่องอื่น เช่น Ulthera Ultraformer
ค่ะ
Thermage หรือใช้พวกกลุ่ม Biostimulator ช่วยเสริม เผื่ออาจจะทำให้แบบ result ตรงเนี้ยมันยังคงดูดีอยู่เป็นปี ๆ แล้วคนไข้บอก เออ มันยังดูดีจะได้ จะได้ไม่ต้องไปทำแบบที่มันต้องเจาะรู อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคนไข้อะ
แล้วการที่เราเจาะรูอะค่ะคุณหมอสำหรับคนที่อาจจะผิว sensitive มากๆเนี่ยมันเอ่อมันมันจะมันจะทิ้งรอยหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะคุณหมอหรือว่ามันก็เป็นแค่แบบแผลเล็ก
ปกติปกติไม่มีรอยเลย แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องพูดเผื่อถึงในเคสบางเคสที่เขาเป็นพวกคีลอยด์ง่ายมากๆ
ๆค่ะ
อันนี้บอก บอกเผื่อว่า สมมุติว่าเคสที่เป็นคีลอยด์มาก ง่ายมาก ๆ เราก็ไม่แนะนำให้ทำ
อาอย่างงั้นก็ไปเครื่องดีกว่า
ถ้าเกิดไม่ได้เป็นคีลอยด์ง่ายก็ทำได้ครับ
แล้วในเคสนี้คุณหมอมีไหมคะต้องห้ามว่าแบบเออเคสไหนไม่สามารถทำ Blue Endolifting ได้ค่ะ
ปกติก็คือโดยทั่วไปอะไม่ ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเป็นหลัก ก็คืออย่างที่บอกครับ หนึ่ง คือคนไข้เป็นคีลอยด์ง่ายมาก ๆ มีความเสี่ยงต่อการเกิดคีลอยด์ แล้วก็ไม่ ไม่เสี่ยงที่จะทำ คนไข้ที่แบบว่าผิวบริเวณนั้นมี infect อยู่ มีแบบติดเชื้ออยู่บริเวณใกล้
ค่ะ
ๆ กับรูเข็มที่เราจะเจาะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
อันนั้นเราก็เลี่ยง เพราะว่าอาจจะไป introduce เอ่อ จะไปนำพาพวกเชื้อโรคเข้าไป ก็อาจจะเกิดการติดเชื้อ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ ก็ต้องเลี่ยงครับ แต่ถ้าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
อานะคะนี่ดูเมตเตอร์มีสนใจกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะสนใจคุณหมอถ้าเราสนใจเนี่ยสามารถเราติดต่อคุณหมอได้ยังไงบ้างคะช่องทางไหนบ้าง
เอ่อ ติดต่อได้ทางช่องทางของแอดมินของรัศภูมิคลินิกทุก ทุกช่องทางเลยครับ
นะคะซึ่งพอ Blue Endolifting เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเห็นผลที่แบบมันจึ้งมากๆเลยจริงๆอ่ะคุณหมอแล้วมันเหมาะมากๆสำหรับใครที่แบบจะต้องการย้อนวัยทำให้ผิวคือไม่ได้แค่ยกกระชับอะค่ะแล้วว่ามันดูมันผิวมันดูเด็กลงอะคุณหมอ
ครับ ผิว ผิวจะดูดีขึ้น แล้วก็ skin เขาจะแน่นขึ้น จากคนไข้ที่แบบ สมมุติว่าก่อนทำอะ เวลาเราจับผิวคนไข้มันจะดูย้วย ๆ เราดึงหนังติด ใช่ไหมครับ แต่พอหลังทำอะ
ค่ะ
มันจะ มันจะแน่นน่ะครับ มันจะดึง ดึงไม่ค่อยย้วยออกมาเหมือน เหมือนก่อนทำ ลักษณะเป็นแบบนั้นเลยครับ
อ่าอันนี้แล้วในในเคสที่ถ้าอยากจะทำเอ่อ Blue Endolifting เนี่ยจริงๆแล้วเอ่อทำได้เด็กๆทำได้ไหมคะหมายถึงเด็กๆที่อาจจะผิวเขาอาจจะเนื้อเขาอาจจะเหลว
ทำได้ ถ้าคนมีปัญหาแบบเนื้อเหลวเนี่ยทำได้หมด ทำได้หมดอยู่แล้ว
อืมไม่เกี่ยวกับอายุใช่ไหมคะ
จริง ๆ ไม่ได้เกี่ยวกับอายุ แต่แน่นอนว่าคนที่มันแบบว่าอายุระดับหนึ่ง อย่างเช่น ส่วนใหญ่อะ ก็คนไข้ที่จะมาทำที่ concern ก็น่าจะคนวัย สามสิบ อัปขึ้นไปสามสิบ
ค่ะ
กว่าอัปขึ้นไป อีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าอายุน้อย เช่น ยี่สิบ แล้วก็เป็นไขมันเยอะอย่างเมื่อกี้ที่บอกอะ แล้วแบบรู้สึกว่าหน้าตัวเองกลม
ค่ะ
ไอ้กรณีนี้ก็จะเข้ากรณีที่เราเอากำจัดไขมันส่วนเกินที่มันเยอะทำให้หน้าเขากลมออก อันเนี้ยได้ครับ
อ่า เอ่อเอ่อเมื่อกี้จะถามอะไรคุณหมอนั่นลืมเลยเออมันน่าสนใจมากๆเลยคุณหมอเอ่อในเคสนี้แล้วเนี่ยระยะเวลาการทำนานไหมคะแล้วเราเราเรียกเป็นอะไรเราเรียกเป็น unit หรือเราเรียกเป็นอะไรคะคุณหมอเพราะมันคือเลเซอร์แบบแสง
คือมันจะเป็นบริเวณน่ะครับ มันเป็นบริเวณ สมมุติว่าคนไข้ ส อยากจะทำแค่เหนียง ก็ทำแค่เหนียงเลย
อ
อย่างเงี้ยครับ อืยากจะทำแค่แก้มล่าง
ม
ทำแค่แก้มล่าง อยากทำทั้งหมด อันนี้แล้วแต่คนไข้
อ๋อคือเรา
ถ้าทำที่
ค่ะ
ครับ
คือเราจะไม่ได้เรียกว่ามันเป็นแบบว่าโอ้ยเนี่ยเราต้องใช้กี่
ถ้าทำทั้งหมด รายละเอียด
unit หรือเราใช้อะไรอย่างนี้คือไม่ใช่
อ๋อไม่ ไม่ ไม่เป็น unit เป็น เป็น area
อ๋อเป็น area
ก็คือเป็น ใช่ครับ เพราะมันเป็นแบบไม่ใช่ตัวสารที่ใส่เข้าไปครับ มันเป็นตัว ตัวเครื่องเลเซอร์อะครับ
อ่า
มันก็จะเป็น เป็นตาม ตาม area ที่เราทำครับ
อย่างอย่างพวก Ulthera เขาจะเรียกเป็นอะไรนะคะคุณหมอกี่
ครับ ก็จะเป็น Lines
อ่า line แล้วอย่างนี้เหมือนกันไหมคะหรือก็ไม่ได้เหมือนเลยก็คือเป็น
อา
area หนึ่งเลย
เรา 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 เราทำเป็น area คือ คือจริง ๆ มันเป็นพลังงานที่เราใส่เข้าไปอะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า เอ่อ เหมือนกับอย่างสมมุติว่า ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเราจะใส่ถึงพลังงาน ห้าร้อย จูล สมมุตินะครับ
ค่ะ
ในบริเวณนี้ อย่างเงี้ย หรือเคสนี้อาจจะใช้มากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็จะเหมาเป็นบริเวณไป
อ๋อเหมาเป็นบริเวณเลยดังนั้นแล้วมาก็คือจะเก็บให้กริบเลยใช่ไหมคุณหมอ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับผิวคน แน่นอนมัน มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับการผ่าตัดดึงหน้า
ค่ะ
ต้องเข้าใจอย่างงี้ก่อน คือการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ย มันเป็นการเอา เอาเนื้อที่มันเกินอะ เนื้อที่มันล้นน่ะออกไปเลย
ค่ะ
เพราะมันตัดออกถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่วิธีนี้ไม่ได้เป็นการเอาเนื้อเกินออก มันจะไม่เหมือนการผ่าตัด เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย อย่าคาดหวังผลเหมือนการผ่าตัดที่เอาเนื้อเกินออก อย่างบางคนที่เขา sag เยอะ ๆ ที่มันแบบเนื้อมัน เนื้อมัน excess เยอะ ๆ เนื้อมันเกินเยอะ ๆ อะ
ค่ะ
มันก็ทำให้กระชับขึ้นดีขึ้นแหละ แต่มันไม่ได้เอาเนื้อเกินออกเหมือนกับการผ่าตัด
สุดท้ายแล้วก็คือต้องให้คุณหมอประเมินอีกทีหนึ่งแหละว่าโอเคถ้าเนื้อเราแซกขนาดนี้แล้วเนี่ยเราไปเวไหนดีถูกไหมคะ
ใช่ อย่างเช่น สมมุติว่า ถ้า หรือ หรือคนที่แบบยังไม่อยากผ่าตัดเลย สมมุติว่าถึงแม้เนื้อเกิน
ค่ะ
ก็ทำให้มันดีขึ้นระดับหนึ่ง ก็ต้อง ต้องคุยกันเรื่องของการคาดหวังผล result ถูกไหมครับ จะได้เข้าใจว่ามันไม่ใช่แบบสมมุติเขา
ค่ะ
สมมุติ สมมุตินะครับ คนไข้อายุ เจ็ดสิบ เนื้อเขาเกินเยอะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่อยากผ่าตัด อยากจะทำวิธีนี้ทำได้ ดีขึ้นแหละ แต่ว่ามันอย่าคาดหวังผลว่าไอ้เนื้อที่มันเกินเยอะ ๆ มันจะหายวูบเข้าไปอย่างงั้น เข้าใจไหมต้องแบบนั้น
อ่าโอเคอันนั้นก็คือต้องมาปรึกษาคุณหมอเคส by เคสนะคะโอเคอันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยมันไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยมีมานานแต่เราเพิ่ง introduce ในประเทศไทยหรือว่าไงคะคุณหมอ
เออ ในต่างประเทศน่าจะมีกันมาเป็นหลักปีแล้วล่ะครับ
สักพักหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
นะคะแต่วันนี้ก็คือ
ว่าเมืองไทยเพิ่งเข้ามาพักหนึ่ง
ใหม่มากๆค่ะแล้วไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมันแบบ Amazing มากนอกจากจะว่าจะ
ใช่ๆ ก็เป็นบ่อยมากในเมืองไทย
ใช่จะจะยกกระชับแล้วทำให้ผิวสวยด้วยไม่ต้องผ่าตัดด้วยและเข้าลึกแบบก็คือเข้าไปข้างในเลย <laughs> จริงๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มามอบความรู้นะคะเกี่ยวกับ
อ้าว
Blue Endo Lifting นะคะเป็นเทคโนโลยีสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โห มันว้าวมากเลยนะเมเซอร์คือแบบ เออ มันว้าวอ่ะ ใครจะไปคิดนะคะว่าเราสามารถมีใบหน้าที่ยกกระชับนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดได้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคาร่าเห็นมีคอมเมนต์มาเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้ มีคอมเมนต์บอกว่าดึงหน้ามันมีโอกาสกลับมาหย่อนคล้อยเหมือนเดิมไหม อันนี้ตอบแทนคุณหมอนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คุณหมอตอบไปแล้วแหละ คุณหมอบอกว่าเออมันก็ต้องมีการ maintain อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเราด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนทำแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำต่อ บางคนก็จะรู้สึกว่าเอออยากจะมากระชับอีกรอบนึงนะคะทำเป็นแบบรายปี yearly บางคนก็หนึ่งปี บางคนก็สองปีนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ ใคร ฟังอยู่แล้วสนใจนะคะ อยากไปปรึกษากับคุณหมอรัศภูมิสามารถไปได้เลยค่ะ รัศภูมิคลินิกนะคะ มีทั้งหมด สี่ สาขา จะมีที่พระรามสองนะคะ อยู่ระหว่างซอย หกสิบสาม กับ หกสิบห้า นะคะ มีสาขารัตนทิเบศนะคะ อยู่ปากซอยท่าอิฐหรือว่ารถไฟฟ้าก็ไปได้นะคะ เป็นสถานีไซม้านะคะ มีสาขาเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ อยู่หลัง Central Eastville นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งสาขานะคะ อยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบเก้า ติดกับโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ว้าวใหม่แล้วปี สองพันยี่สิบห้า มาแน่นอนนะคะสำหรับช่วง MET in Focus ของเราก็ยังไงนะคะ จะนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับความสวยความงาม beauty มาอัปเดตมาแชร์ให้เมดเซอร์กันได้เรื่อยๆเลย ทุกๆวันจันทร์นะคะ แต่ว่าย้ำกันอีกทีนึงว่าใครที่อยากจะติดต่อคุณหมอนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเข้าไปเลยเนี่ยเราสามารถ add ไลน์ไปก่อนปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะ แอดรัศภูมิคลินิกค่ะ หรือว่าคลิกทักเข้าไปถามได้เลยใน Facebook Fanpage นะคะ นั่นก็คือรัศภูมิคลินิกนั่นเองค่ะ ครั้งหน้าความสวยความงามเรื่องอะไรที่เราจะมาอัปเดตกันนะคะ ในช่วง MET in Focus กับ ดี เจ คาร่าทุกๆวันจันทร์ยังไงรอติดตามได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Met in Focus.